สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในวันที่ 31 แล้วนะฮะ 31 แล้วนะ
แล้วเช้านี้นะครับก็มีจดหมายจากคุณเลวิสนะครับให้เราตามหากางเกงนำโชคสีม่วงของเขานะครับแล้วผมก็ไปสำรวจถ้ำของเราครับปรากฏว่ามันมีผลไม้เต็มไปหมดเลยครับแล้วผมก็ไปหาคุณโรบินช่างประจำหมู่บ้านเพื่อไปสร้างคอกสัตว์ขนาดเล็กครับ
จัดไปครับ โอเค ฉันจะเริ่มสร้างคอกขนาดเล็กใหม่ของเธอ โดยเริ่มในวันพรุ่งนี้เช้านะ
จากนั้นผมก็ไปเติมของที่คอมมูแล้วก็ออกไปส่งภารกิจครับ
ฤดูร้อนมีอันนี้ครับ ตั้ง2อัน บันเดอร์ของป่าฤดูใบไม้ร่วง โอเคครับ ฮาร์วี่ รับนี่ไปซะ สวัสดีพี่แดงนำของมาให้ตามที่ขอจริงด้วย ขอบคุณมากๆนะ ไหนดูซิฉันติดเงินไว้เท่านี้สินะ ใช่แล้วครับ คืนมาด้วย 90 บาท
จากนั้นผมก็ใช้เวลาที่เหลือไปลงเหมืองครับ
อะไรเอ่ย What is it ครับ ขออ่านดูซิ Monster Compendium บทสรุป Monster มีโอกาสเล็กน้อยที่จะได้รับไอเทมจาก Monster เป็น2เท่า ว้าว ใช้เลยฮะ มันคือพลังวิเศษนี่เอง อู้เจ๋งเลย โอเค ชั้นที่ 50 ครับ ว้าว รองเท้าอันใหม่ โอ้ ในกระเป๋ามีถ่าน อุ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน 3 4 ทียังไม่ตาย อึดจัง ต้อง5ที ว้าว อันนี้แหละฮะที่เราตามหาหรือเปล่า แมว โอ้ย เข้าไม่ได้แมว โอ้ โอ้ วันนี้ทำเงินไปได้ 1,900 โอเคครับ
ในวันที่ 32 ผมที่กำลังเอาภารกิจไปส่ง แต่ก็ได้เจอกับ
cutscene ของเอมิลี่เหรอ คนนี้เอมิลี่ป่ะ หรือใครวะ <laughs> จำไม่ได้ โอ้โห เอ้ยเอมิลี่จริงด้วยครับคุณมาทำอะไรที่นี่เดี๋ยวเรา <laughs> เรามาได้ยังไงก่อน ผมมาส่งของครับผม แค่หลงบ้านครับ นั่นทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่าง ความพยายามความซาบซึ้งและความอ่อนโยนพวกนี้ช่างเป็นสิ่งที่วิเศษเอามากๆเลย ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่มันคือลางสังหรณ์ที่ นี่เองโอ้ลางสังหรณ์เหรอ อะไรน่ะลางสังหรณ์ ว่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจว่ะฉากนี้ พี่แดงมีบางอย่างพิเศษเกี่ยวกับพี่แดง โชคชะตาของเราต้องมาบรรจบกันแน่ๆเลย แปลกๆผมมาหาน้องแจ๊สครับเฮ้ยนี่ไงเอมิลี่เอ้ยไอผมทอง โอ้นี่มันของที่ฉัน อยากได้เป๊ะเลย <laughs> ฮิฮิฉันมีความสุขมากเลย
แล้วระหว่างที่ผมกำลังจะเอาของขวัญไปให้น้องแจ๊สก็เจอกับสิ่งนี้ครับ
แล้ว มันเหม็นจังเลย แล้วลงไปทำไมล่ะท่อน้ำ วินเซนต์ทำไมมันล็อกนะฉันจะเข้าไปสำรวจข้างใน ฉันคิดว่าคุณกันเทอร์มีกุญแจอยู่นะ คุณกันเทอร์คนที่เฝ้าพิพิธภัณฑ์อยู่นะทำไมเธอถึงคิดว่าเขามีล่ะ ฉันเคยเห็นกุญแจอันเก่าใหญ่ๆในเสื้อคลุมเขาครั้งหนึ่ง ประตูท่อน้ำ น่าขนลุกนี่น่าจะใช้กับกุญแจอันนั้นได้ จริงเปล่า โอ้ย เจ้าผี มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น ไม่มีเลย วาย <laughs> ผีหลอกวิญญาณหลอน โอเค นี่ไงน้องแจ๊สอยู่นี่ สวัสดีจ้าน้องแจ๊ส มันจะเที่ยงแล้วอ่ะ มันจะได้ปะเนี่ย ซันฟิช
จากนั้นผมก็ใช้เวลาไปกับการตกปลาครับเพื่อทำภารกิจแต่ว่ามันก็ดันไม่เจอปลาที่มีอยู่ในภารกิจเลยครับ
ปลาอะไรเนี่ย ปลาไปค์ ไม่เคยเจอมาก่อน
จากนั้นก็มีแวบไปหาคุณกันเทอร์เพื่อบริจาคของบ้างครับแล้วก็ไปแลกตั๋วความดีฮะ
4 PM สวัสดีครับลุง ว้าว เตียงนอน
แล้วก็ไปเติมของที่คอมมูครับ
เสร็จแล้วฮะ อีกหนึ่ง บันเดิล ของป่าฤดูร้อน Summer Seed ฮะ สรุปแล้วนะฮะ วันที่ 32 ใช่ไหม เราก็ทำเงินไปทั้งหมด 2,166 โก 66 บาท ว่ากันไป
ในวันที่ 33 ผมได้มาอัปเกรดเจ้าขวานครับให้เป็นขวานไอรอนนะแล้วก็ไปลงเหมืองกันครับ
โอเค let's go ฮะ ลงเหมืองกัน ว้าว อุ๊ย Crystal Dagger ฮะ ว้าว Crystal Dagger พลังโจมตีน้อยมาก แล้วก็เจ้านี่ ต้อง drop ของ rare โอ้ wood อะไรอะ mallet อุ้ย ช่วงนี้ได้อาวุธเพิ่มขึ้นเยอะนะครับเนี่ย พลังโจมตี 15-24 อันนี้ 20-30 ความเร็วบวก2 น้ำหนักบวก2 บวกพลังโจมตีอะครับ Extra Damage โอ้ 70 แล้วครับ ว้าว Master Slingshot โอเค เรียบร้อยฮะ เราขึ้นไปนอนกันดีกว่า <coughs> ทำฟาร์ม level up ครับ ได้ชีสเพิ่มมาแล้วก็ Quality Sprinkler ครับ Quality Sprinkler แล้วก็ Hardwood Fence โอเค เลเวล 5 เอาแร่แล้วกันครับ จะได้ ง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ได้ Warrior Ring มา เลเวล 4 และในวันที่ 33 ใช่ไหม ก็ทำเงินไปได้ 1,254 บาท
และในวันที่ 34 ก็มีปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นครับ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกลงมาเป็นสีเขียว แล้วก็ทุกอย่างคลุมไปด้วยพืชหรือว่ามอส ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เต็มไปหมดเลยฮะ เฮ้ย ต้นไม้ก็เหมือนกัน เห็นสภาพอากาศเมื่อคืนนี้ไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าใครต้องการจะใช้ บาร์ซาลูนเป็นที่หลบภัย ผมเปิดไว้ทั้งวัน
และวันนี้ก็เป็นวันที่เรารอคอยมานานแสนนาน ไดโนเสาร์เราฟักตัวออกมาแล้วครับ
แล้ว โอ้โห นี่ใช้เวลา 10 กว่าวันเลยนะครับ วิลโบ เย้ ไดโนเสาร์ มาแล้วฮะ หวัดดีน้องไดโนเสาร์
และถึงวันนี้คอกสัตว์เราจะสร้างเสร็จแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่สามารถซื้อสัตว์ได้ครับ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทุกคนก็เลยหลบภัยอยู่ครับ ผมก็เลยไม่มีอะไรทำ ผมก็เลยออกไปตกปลาครับ
ปลาอะไรครับเนี่ย ปลาไปปะ แล้วแบบเนี้ย เออ ใช่ด้วย อุ๊ย อุปกรณ์ตกปลา นี่เราไม่ต้องคราฟเลยนะ อุ๊ย ปลาอะไรครับเนี่ย แรงโคตรเยอะ ปลาทูน่า โอ้ my god โอ้ จับปลา 24 ตัวที่ไม่ซ้ำกันฮะ ภารกิจใหม่ อุ๊ย ปลาอะไรเนี่ย เฮ้ย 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 ปลาใหม่ปะเนี่ย อันนี้ใช่ทูน่าเหรอ อุ๊ย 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 โอ้ super cucumber ว้าว โอ้ อันนี้มี โอ้ super cucumber ฮะ <coughs> ซุปเปอร์ปลิงทะเล หายากสีม่วง เป็นญาติกับปลิงทะเล แต่จริงนะผมก็อยากเก็บไว้เหมือนกันฮะ เผื่อแบบ ได้ทำในคอมโม ทูน่า โอเค ขายปลานี้ แล้วก็เข้านอนกัน ที่เหลือเก็บไว้ฮะ แล้ววันที่เท่าไหร่เนี่ย เราก็ได้เงินในวันที่ 34 นะครับ เราก็ทำเงินไปทั้งหมด 2,400 บาท โอเค
ในวันที่ 35 ผมก็ไปซื้อวัว 2 ตัวครับ มาเลี้ยงไว้ที่ฟาร์มของเรา
5 คิดว่าซื้อสัก 2 ตัวน่าจะโอเค
จากนั้นผมก็ไปรับเอาขวานของผมมาครับ
โอเค ได้ขวานมาแล้วฮะ
และในวันนี้ผมก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเคลียร์สวนครับ
และในวันที่ 35 นะฮะ เราก็ทำเงินไปได้ 1,722 บาท
และในวันที่ 36 ก็ได้เวลาลงเหมืองกันอีกแล้วครับ
โอ้ Fireworker Boot ป้องกัน 3 ต้านทาน 3 เยี่ยมเลยฮะ โอ้โกงอ่ะ ยิงทะลุอ่ะ อุ้ย หิวเลือดตัวเองด้วย หือ เป็นไงล่ะ โอเค 90 Obsidian 8 แลกกับอะไรดี ตอนนี้ที่ อันนี้กัน โอ้ อันนี้ดีกว่า
วันนี้เป็นวันที่รีบมากครับ ผมก็เลยไม่ได้ขายอะไรเลย และในวันที่ 37 วันนี้จะเป็นวันที่ผมเติมของในกระดานเสร็จเป็นอันแรกครับ
คือแล้วเราจะใช้เตาหลอมได้เลยใช่ไหม โอ้ เอาโกมาเกินว่ะ เออ Bundle complete โอ้ ตู้เซฟก็มา เพียบเลยทีเนี้ย ไหนดูของรางวัลได้เฟอร์ เพิ่งค้าไปเมื่อกี้ <laughs> เพิ่งค้าไปเมื่อกี้เลย โอเค Bundle complete นะ นักผจญภัย อ๋อ ซ่อมระบบรางรถในเหมือง เฮ้ย ดีว่ะ รางวัลเป็น small magnet ring แล้วก็เอาควอตไปเติมมันฮะ โอเคเรียบร้อย Bundle complete ได้ โอ้ เจ้าอันนี้ เฮ้ย จูนิโมเพียบเลยฮะ เราคือเหล่าจูนิโมผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้ ว้าว ห้องนี้สวยขึ้นเยอะเลยครับ หลอมได้ไหม ไม่ได้ เก็บถ่านได้ไหม ก็ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ทำไมเราถึงใช้ไม่ได้ล่ะ ทั้งๆที่เราเป็นคนสร้าง ไม่ใช่สร้างซ่อม bundle 2,500โอ้ bundle นี้มัน bundle คนรวยนี่หว่า ซ่อมรถบัส ว้าว ติดดาวฮะ เย้
แล้วผมก็ไปลงเหมืองต่อครับ
อุ๊ย อุ๊ยสลาม drop ดาบครับ ดาบเลเวล7ว้าว อุ้ย damage แรงมากตัวนี้ โอ้ไม่ เยอะมาก มีตัวที่ปล่อย โอ้ย แย่แล้วทางตัน นี่ไง จูนิโมเป็นคนซ่อมรถราง คือช่างเชิงอะไรเมืองนี้แบบ ไม่ได้เรื่องเลยฮะ ไม่สร้างไม่เซิ่งอะไรเลย มีแต่จูนิโมนี่แหละฮะ โอเคครับ แล้วก็วันที่7ใช่ปะ 37 ใช่ครับ 37 เราทำเงินไปได้ทั้งหมด 2,900 อันนี้มายองเนสกับพริก โอเค โอเค วันที่8แล้ว
แล้วก็มีจดหมายมาบอกครับเกี่ยวกับเทศกาลในวันพรุ่งนี้ที่ชายหาดครับ และใช่ครับ วันนี้ผมก็ยังลงเหมืองเช่นเคย
นี่ไงชั้น100แล้ว <gasps> Star Fruit เย้ หุ้ยพลังงานเต็มเปี่ยม ว้าย คุณพบ Star Drop อ๋อ Star Drop มันแปลกมาก แต่รสชาติของมันทำให้คุณนึกถึงเค้ก ระดับพลังงานสูงสุดของคุณเพิ่มขึ้นแล้ว ไปละ <laughs> ขึ้นละ ขึ้นละ โอ้ มีป้ายรถบัสด้วยนี่หว่า ทำไมเราไม่ขึ้นไปเหมืองตรงนี้เนาะ อ๋อ เมื่อกี้แวะไป ให้ของขวัญวันเกิด ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีกิจกรรม นักสู้กับสอดแนม โอกาสติด critical เพิ่มขึ้น 50 โจมตีแรงขึ้น ผมเอา critical ดีกว่าครับ จะไป โทพาสอันละ80โอเค วันนี้ได้มา2,000ใช่ปะ
และในวันที่ 39 ก็ไม่มีอะไรมากครับ นอกไปจากการที่เราไม่สามารถซื้อของกลับไปที่บ้านได้ เพราะว่าไม่มีตังค์นั่นแหละครับ แล้วก็วันนี้ก็ร่วมกิจกรรมครับ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูเหมือนว่าท่านผู้ว่าจะเริ่มหิวแล้ว ไปกันต่อ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นอีกครั้งสำหรับกิจกรรมปรุงซุปนี้ ฉันหวังว่าทุกคนจะใส่ของดีมีคุณภาพลงไปในหม้อนะ เราไม่อยากให้ท่านผู้ว่าเสียใจที่มาหมู่บ้านแห่งนี้ ผมใส่เห็ดพิษลงไปครับ ท่านครับ กรุณาให้เกียรติชิมซุปนี้ได้ไหมครับ แน่นอนฉันรอชิมเจ้านี่มาเกือบทั้งปีเลยล่ะ <laughs> โอ้โห อ้วกแตก อุ๊ย แฮปปี้ แซ่บหลาย นี่เป็นซุปที่น่ารื่นรมย์มาก ของจากภูเขานี้ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง โอ้ย แซ่บ แซ่บคัก เอิ่ม อร่อย คุณทำได้ดีทีเดียว คุณคือใครครับ เอาล่ะ ใครอยากได้ซุปบ้าง ผมครับ ผมขอ ตักแกงกลับบ้านด้วยนะครับ พอดีว่าที่บ้านมันไม่มีอะไรกินนะ เทศกาลรัวเป็นไปได้ด้วยดี โชคดีที่เราเอาของอร่อยสำหรับซุปมา ได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะ กลับมาอีกที 5 ทุ่ม 4 ทุ่มดิ โอเค วันนี้เป็นวันที่ 9 ละ และเราก็จะขายทุกอย่างที่จำเป็น หวังว่าพรุ่งนี้เราจะมีตังค์พอ 10,000 ในวันที่ 9 เราทำเงินไปได้ทั้งหมด 6,000 เลยเหรอ 6,000 มายองเนสทำไปได้ 1,300 แล้วก็เมลอน 4,000 เลยครับ โอ้โห สุดยอดเลย แล้วก็ไดมอนด์ 750 ฮะ ที่เหลือไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ สรุปคือไดมอนด์แบกสุด อันนี้อันละ 50 เอง ไม่น่าขายเลย ของป่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ได้เงินมารวมแล้ว 8,500 เลยครับ โอ้ my god สุดยอดเลย เพื่อเตรียมตัวสำหรับ 10 วันต่อไป กับหัวจดหมายดูสิ มันเป็นสูตรอาหารซึ่งมีคุณภาพมากๆเลยล่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกตื่นตัวแล้วเจอกัน เอมิลี่ สูตรอาหารใหม่สลัด ขอนมหน่อยครับ นี่ไง โอเค แล้วก็เอานมใส่เข้าไป
และในวันที่ 40 วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับ ผมก็เลยเอา pickaxe ของเรามาอัปเกรดครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่าการตกปลาครับวันนี้
ขอบคุณ ฉันจะเริ่มทำให้เร็วที่สุดที่ทำได้อีก 2-3 วัน มันจะพร้อมใช้งาน โอ้ ปลาลิ้นหมา นี่ไง อ้าวไม่ใช่ครับ ทูน่าเหรอ อ่ะ เข้านอนกันครับ <coughs> ประมงเลเวล 8 แล้วครับ มีครับพวกเบ็ดเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ Deluxe Worm โอ้ 1,900 ฮะ มายองเนสทำได้ไป 1,300 ชีส 2 อัน 500 โอ้ โอเคนะ ชีส 2 อัน 500 แล้วก็พวกนี้ก็ได้อยู่ ปลาทำไป 1,000 สรุปแล้ววันนี้เราได้มาทั้งหมด 3,000 ฮะ โอเค โอเคครับ สำหรับ Stardew Valley 40 วันนะครับ ก็จบกันไปแล้วตรงนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 40 แล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เราเจอกัน 10 วันข้างหน้าครับ บ๊ายบายครับ